กลับมากับ5เช้าข่าวใหญ่และยังอยู่กับดีเจเจ๊แหม่มและก็น้องลูกน้ำอยู่และแขกรับเชิญที่ฉันไม่ค่อยพึงพอใจเท่าไหร่นักเพราะเนื่องจากว่านางเล่นดีเล่นร้ายจนขึ้นทำเนียบว่านางร้ายหน้าสวยด้วยฮะน้องเนยโชติกาสวัสดีคร
โอ้ อืม
สวัสัดีค่
บ
สวัสดีค่ะ
ะ
เปลือกทุเรียนอยู่ไหน
เป็นไงคะเจ๊
ทำไมไม่พอใจเลยหนู
กัน
ไม่พอใจสิ
พูดมาเลย
เล่นดีอ่ะเล่นดีมาก
โอ้โอเนียนมากเลยนะจนกระทั่งแม้ตอนนี้รับบทเป็นตัวดีเนี่ยคนดูก็บอกว่าเมื่อไหร่จะร้ายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
มันติดไปแล้วเนี่ย
ใช่
อืม
คนรอค่ะว่าเมื่อไหร่จะไลฟ์สักทีออกตอนไหนอะไรเงี้ยบางคนถึงขั้นซื้อหนังสือมาอ่าน แล้วก็มีการทวิตเตอร์มาบอกว่า เฮ้ยไม่ไลฟ์ไม่ได้ไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โอ้ ผู้กำกับใส่บทร้ายไปได้ไหมอะไรอย่างนี้
ผิดไง ต้องบอกก่อนเลยว่าเนยนี่เป็นคนหนึ่งที่ได้ฉายาว่าเป็นนางร้ายหน้าสวยนะ
ค่ะ
โอ้ยฉายานี้รักอะค่ะ
จริงๆ
เออ
คือเล่นเขาเล่นหนังมาตั้งนานเล่นละครมาตั้ง
ค่ะ
ค่ะ
นานแล้วแต่ว่ามาแจ้งเกิดเอาตอนที่ฉายาเนี้ยมาเลย
อืม บทร้ายเนาะอืม
เนอะถามหน่อยดิทุกวันนี้ทำงานเนี่ยเป็นละครกี่เรื่องแล้ว
ตอนนี้ก็ถ่ายทำอยู่ค่ะถ่ายอยู่เรื่องเดียวด้วยซ้ำแต่ว่า on พร้อมกันสองเรื่อง
ค่ะ
แล้วก็ได้เล่นเป็นคนดีอะไรเงี้ยค่ะ ได้มีโอกาสได้เล่นเป็นตัวเองบ้าง
อืม เอออย่างนี้ หลังจากเล่นเป็นเจ๊แหม่มมาอะไรแบบนี้
ฉันไม่เชื่อไม่เชื่อไม่แต่นางเป็นคนน่ารักไง
จริง ดราม่าน้ำตาไหลอยู่ค่ะ
ใช่ใช่ ค่ะใช่ไหมคะ
แล้วไอ้ฉายานี้มันมาจากตรงไหนเล่าให้ฟังซิ
ไม่มีที่ไม่ทราบเหมือนกันค่ะน่าจะเป็นพี่ๆสื่อมากกว่าค่ะ แต่ว่า
อืม
ก็รักฉายานี้ที่สุดเลยอ่ะใครตั้งจะกอดเลยนะคะ บอกเลย
ค่ะ ประกาศตัวได้เลยถามจริงๆน้องเนยเล่นบทร้ายมาเนี่ยเคยมีไหมถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเขาบอกเดินตลาดไม่ได้เจอเปลือกทุเรียน
ค่ะ ไม่มีค่ะแปลกมากก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือเราเล่นร้ายแต่มันเล่นไม่ดีหรือมันไม่ยังไงหรือเปล่าคือมีแต่คนแบบเข้ามาชมอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะไม่เจอแบบว่า
อาจจะเพราะเดี๋ยวนี้คนดูแบบรู้แล้วอะไรอย่างนี้มันไม่ใช่ตัวจริงไง
คือเขาไม่ได้ร้ายแบบว่าร้ายแบบโอ้โห
ค่ะ
ร้ายเอาตายอ่ะถ้าร้ายเอาตายนี่เดินตลาดไม่ได้จริงๆนี่นาง
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็
ยังไปเดินได้อยู่
ค่ะ
ยังเดินได้อยู่ยังแบบว่าได้ทุเรียนนะคะได้จริงๆแต่ได้เป็นแบบทุเรียนไม่ได้เปลือกอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะเออ ค่ะเป็นกลีบมาทาอย่างนี้
ได้เป็นภูเลยว่างั้น
เออแล้ว
อืม
รักไงเขารัก
แม่ค้าก็ให้มาค่ะ
ค่ะ
ถามหน่อยเหอะวันๆถ่ายละครเนี่ยหลายชั่วโมงอยู่เอาแม้แต่อาทิตย์หนึ่งก็หลายวันดูแลชีวิตตัวเองยังไงบ้างเนี่ย
อืม
ก็
โห
เริ่มแล้วค่ะเดี๋ยวก็จะถ่ายประมาณ2-3เรื่อง ก็ถ่าย8 วันค่ะ
ค่ะโอ้โห
ฮะ 7 วันค่ะ
8 วัน 8 วันค่ะ
อ๋อ 7 วัน
แต่ละครคือถ้าแยกร่างได้เนี่ยแยกวันได้เนี่ยขอเป็น8วัน
จะแยกกันหมดเลยค่ะจะถ่ายสัก15 วันต่อ
ตอนนี้กี่เรื่องเนี่ยตอนนี้กี่เรื่องแล้วตอนนี้เอาที่
ค่ะ
ตอนนี้
ออนอยู่เนี่ย
ตอนนี้ที่ออนอยู่2เรื่องค่ะแล้วก็ถ่ายอีกเรื่องหนึ่งกำลังจะเปิดอีกเรื่องหนึ่งกำลังจะเปิดอีก2เรื่อง
อืม
ค่ะ
ที่ออนอยู่ก็จะมี ลูกทาสดังมาก
ก็จะมีลูกทาสกับคิวบิกค่ะ
โอ้โห
คิวบิกนะ
นะคะแล้วก็คิวบิกเป็นนางเอกหนังจีนนี่
จริงแต่ยัง
นี่ค่ะ
สวยยังดูดีอันนี้ไม่ได้อวยนะอันนี้พูดเลยนะ
โอ้ โดยเฉพาะนะทั้งหน้าแล้วก็หุ่นด้วยเขาบอกว่าคนทำงานเยอะๆมันต้อง
จริงๆ
ค่ะ
กินเยอะแต่น้องเนยไม่อ้วนเลยอ่ะ
หุ่นก็ดีนะ
อืมอืม
โหถ้าเกิดว่าใครรู้จักเนยนะคะโดยเฉพาะพี่ที่กองจะแบบ จะต้องเตรียมอาหารเลยเพราะคนทานเยอะค่ะแล้วจะบอกว่ามันไม่มีแรงอ่ะถ้าเกิดเราไม่ทานอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเรื่องควบคุมน้ำหนักก็จะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เลือกจะไม่ควบคุมค่ะคือกินทุกอย่างก็อาศัยว่ามีตัวช่วยนิดหน่อย
อืม นะคะโอ้
ค่ะ
ไหนเล่ามาซิตัวช่วยอะไรมีของดีแล้วไม่บอกอีฉันรู้จักกันมา
อะไรอะไรคะ
ก็มีกันอยู่ว้ายขึ้นรูปสวยจัง
ตั้งนานยังไง
อ๋อ
เลย ชอบ
นะ หลงรักรายการนี้แล้วนี่ดู
เอ้ยหลงรักรายการนี้อะค่ะลูกมาแซบ
แต่จริงๆนะ ดูเลยว่าภาพเนี้ย
ก็
เรารู้เลยว่าเป็นคนหุ่นดีมากและดูแลตัวเองดีมากอ่ะ
โอ้ไม่มีไขมันเลย
ค่ะก็มีตัวช่วยนิดนึงค่ะพอดีจริงๆก็ทานตัวนี้มานานมากแล้วนะคะวันสองหมอคุณหมอแบบดังมากดูแล
เออ
ค่ะ
หุ่นให้ดาราเซเลบนะคะ
มันช่วยเรื่องอะไรอ่ะ
มันช่วยเรื่องควบคุมแล้วก็บล็อก มันเป็นบล็อกแป้งนะคะบล็อกไขมันแล้วก็เร่งการเผาผลาญค่ะ
เหรอ เออ
ทานมา2 ปีแต่ว่าทานแค่แบบวันละเม็ดเพื่อควบคุมนะคะ
โอ้วันละเม็ดเท่านั้น
สำหรับคนลดน้ำหนักก็ทานทุกมื้อมันก็จะไปช่วย
ค่ะ
block burn ของทุกมื้ออาหารอย่างเงี้ยค่ะ
คือแต่หมายความว่าเราก็กินได้ตามปกติ
ค่ะ
ปกติเลยแล้วไม่รู้ไม่มีอาการอะไรทั้งนั้นนะคะ
อ๋อเห
ค่ะ
ใช
รออุ้ยตายไม่น่าฉันว่าแล้ว
่
โอโอ
เจอน้องมาประมาณ
มีตัวช่วยนิด
ใช่ไหมคะ
ปี2 ปีแล้วนางไม่เปลี่ยนเลย
นึง
โอโอแบบเป๊ะมากคือไม่มีผลข้างเคียงแบบกินแล้วเบบ
เรื่องแบบธรรมชาติ 100%
ค่ะ
คือที่รู้เพราะอะไรรู้เปล่าเพราะตามไอจีนางอยู่
ค่ะ อ่า
โอ้ยขอบคุณมากค่ะ
ตามไอจีนางอยู่แล้วก็ตามไปกดไลค์ไงทุกครั้งที่เวลานางแบบว่าปุ๊บมีถ่ายนู่นถ่ายแบบอยากเม้นจังเลย
ค่ะค่ะ เออเป็นขายของนิดนึงอะไรอย่างงี้ไหม
แต่บางทีแอบแคป อยากรู้ไง
วันนี้
เออ
อยาก
อยากขาย
เออ
รู้ไง
ของเลยใครอยากรู้นะคะก็เข้าไปเลยค่ะ
ค่ะ
IG เนยโชติการค่ะก็จะมีลิงก์ไปหาโคบินายโคบินายนี่
อืม ค่ะ
เออ
คือเหมือนก็เราทานมา2 ปีจนเห็นผลก็เลยชวนคุณหมอเนี่ยมาออก product ตัวนี้ด้วยกันค่ะ
ค่ะก็เลยเป็นธุรกิจของน้องเนยด้วยอืม
ใช่ค่ะ
นะเพราะถ้าอยากเป็นเนี่ยนางร้ายจะเป็นนางร้ายหรือนางดีก็ไม่รู้อยากมีหุ่นที่ดี
ค่ะ อืม
ค่ะ
มีหน้าที่สวยแบบนี้นะฮะไปตามไอจีนางแล้ว
ค่ะ
ค่ะก็ลองดู
ก็อะไรนะมันชื่ออะไรบอกได้นะ
โคบินายค่ะบอกได้ค่ะก็ไปตาม IG เนยก็จะลิงก์ไปที่
อ๋อเหรอ
IG โคบินาย Official อีกทีนึง
อ่าแล้วก็จะแบบสวยแบบนี้นะคะ
ได้เลย นะฮะเอา
ค่ะ
เออต้องไปกิน
เป็นกำลังใจให้นะฮะแต่เชื่อว่าเป็นคนหนึ่งที่ดูแลตัวเองดีมากๆคนหนึ่ง
ค่ะ อืม
ค่ะ
ไม่ใช่คือหน้าแต่งกับไม่แต่งอ่ะเหมือนกัน
ค่ะจริงๆหน้าใสมาก
ขอบคุณมาก
เออ
เชื่อไหมเชื่อไหม
จริงๆอันนี้พูดจริง
เชื่อฉันเป็นคนจริงใจเชื่อพี่เชื่อพี่
เออเออจริงๆดูสายตาใช่ไหมคะ
เชื่อค่ะดูจากดูแล้วดูน่าจะเชื่อได้ใช่ไหมคะ
เออ
<laughs> นะเอาวันนี้ขอบคุณน้องเนยมากๆเลยนะฮะแล้วก็ติดตามผลงานเนาะลูกทาสกับ
อ้าวค่ะค่ะ ขอบคุณมากๆเหมือนกันฝากละครลูกทาสกับคิวบิกด้วยนะคะ
แล้วเร็วๆนี้อีกหลายเรื่องเลย
ค่ะ
ค่ะ
นะเจอกันคราวหน้าสวยเป๊ะมากขึ้นนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณน้องเนยคร
ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ับ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมาก